สวัสดีครับ มาพบกับผมทางช่องร่มโพชาแนล สูตรปุ๋ยข้าวไร่ละตันเกินไร่เกินนา คนที่ติดตามผมมานานแล้วนะครับ ท่านเนี่ยจะได้ยินบ่อยๆเลยว่าสูตรปุ๋ยของร่มโพ เป็นสูตรเดิมๆนะครับ ใส่เวลาเดิมๆ กับข้าวทุกสายพันธุ์ ถูกต้องครับก็มันใช้ได้ไง เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปปรับอะไรให้มากมายแล้ว เพราะผมทดลองจนมันนิ่งแล้วนะครับ สูตรปุ๋ยของร่มโพเนี่ยทำกับข้าวสายพันธุ์ไหนก็ได้มากได้เกินนานะครับ อย่างเช่นผมทำกับไม่ว่าจะเป็น ห้าสี่ห้าหนึ่ง นะครับเนี่ยพันธุ์ที่อยู่ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็ได้ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถังต่อไร่นะครับ ใช้มาทุกสายพันธุ์จริงๆ แปดเก้า ไก่ทองคำไก่ทองคำ แปดศูนย์ ซิโต้เจ้าแปด หอมประทุมอ่า สี่หนึ่ง มีอะไรอีกล่ะ อุ้ยใช้มาอ่าเบอร์ร้อยไก่ทองคำนะครับ เบอร์ยี่สิบเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยคือผมใช้สูตรนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ และพี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี ที่อยู่หลายภูมิภาคนะครับ ทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินทราย ใช้สูตรนี้ก็ได้ผลผลิตไม่ต่างจากผมนะครับ มันก็เป็นเครื่องยืนยันการันตีแล้วว่าเออเราแทบไม่ต้องไปทดสอบอะไรเลย มันเหมาะมากครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรมือใหม่ และเหมาะสำหรับคนที่ทำนายังไม่เคยได้ผลผลิตเกินไร่เกินนา วันนี้ผมจะมาบอกสูตรนะครับ แล้วจะอธิบายหลักการต่างๆให้ฟัง จะมีสักกี่คนนะครับ ที่กล้าขึ้นบนรถเกี่ยวตอนเก็บเกี่ยวนะครับ ถ่ายบรรยากาศนะครับ ให้ดูว่าข้าวผมในแปลงเนี่ยมันเสมอนะครับ มันดีมันไหลแบบไหนอะไรแบบไหนเนี่ย ผมเชื่อเลยนะครับว่ามีไม่กี่คนที่กล้าเปิดเผยขนาดนี้ รวมถึงเปิดบิลนะ เปิดบิลด้านผลผลิตให้ดูด้วยนะครับว่าได้ราคาเท่าไหร่ ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้มีแค่ตัวเลขทุกอย่างต้องชัดเจน เพราะช่องร่มโพชาแนลเนี่ยผมบอกตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าเหมือนการทดลอง เพราะว่าผมถ่ายทุกขั้นตอน ทดลองแบบไหน ทดลองสูตรร่มโพนะครับว่ามันใช้ได้จริง ทุกท่านนะครับที่เอาไปทำตามเนี่ยจะได้มีความสบายใจเชื่อมั่น เพราะว่าอะไรถ้าทำตามผมแล้วเกิดไม่ได้ผลนะครับ เกิดไม่ได้ผลขึ้นมาคนที่เสียก็คือผมและก็ท่าน ผมก็จะโดนตำหนินะครับ ส่วนท่านก็ จะหมด อ่าหมดหมดเรื่องทุนเรื่องอะไรเนี่ยแต่ถ้าผมแนะนำไปแล้วท่านได้ผลผลิตเกินไร่เกินนาท่านก็ได้ ส่วนผมก็เสมอตัวนะครับสรุปแล้วผมเนี่ยมีแต่ เสียกับเสมอตัวเท่านั้นดังนั้นนะครับการทำคลิปทุกคลิปข้อมูลทุกข้อมูลคำพูดที่ออกไป มันคือ สิ่งที่ผมทำมาแล้วแล้วมัน ประสบความสำเร็จนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราจะมาเข้าเรื่องกันเลยระหว่างนี้นะครับให้ดูบรรยากาศการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับของสูตรปุ๋ยรุ่นนี้ของข้าวแต่ละสายพันธุ์อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับเบอร์ห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับที่เห็นในคลิปนี้เลย พี่น้องเกษตรกรครับ ผมจะบอกเป็นสูตรก่อนนะผมจะแบ่งแบบนี้ข้าวเนี่ยจะแบ่งเป็นข้าวที่มีอายุ เก็บเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยวันกับต่ำกว่าหนึ่งร้อยวันขอเริ่มต่ำกว่าหนึ่งร้อยวันก่อนนะครับข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวต่ำกว่าหนึ่งร้อยวันก็เช่นหกหนึ่ง แปดเก้า ห้าสี่ห้าหนึ่ง เบอร์ห้าแปดศูนย์พวกเนี้ยทั้งหมดนะครับคือข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวน้อยกว่าหนึ่งร้อยวันให้ใช้ปุ๋ยสูตรนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็แนวทางนี้ สิบสี่วันใส่ปุ๋ย สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ยี่สิบหกวันนะครับ ใส่ปุ๋ยสูตรสามต่อหนึ่งคือสูตรที่จะเร่งลำต้นสูตรนี้ การันตีบ่งบอกถึงผลผลิตข้าวภายในอนาคตนะครับเพราะว่าสูตรนี้มันจะทำให้ข้าว ต้นใหญ่ ฟังผมนะครับสูตรที่เราใช้ก็คือสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ผสมกับยูเรียยูเรียใช้หนึ่งส่วน สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ใช้สามส่วนใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ และหลังจากนั้นนะครับ ประมาณสักห้าวัน ตรวจแปลง เดินดูแปลงนะครับเราจะทำการพรมปุ๋ย ไปจนถึงข้าวต้นกลมทุกอย่างต้องจบการพรมปุ๋ยช่วยอะไรนะครับดูนะ ดูข้าวของร่มโพนะครับอ่ะอันนี้เปลี่ยนแล้วนะอันนี้เป็นซิโต้เจ้าแปดนะครับที่เห็นเก็บเกี่ยวอยู่เนี่ยเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเห็นไหม ข้าวของร่มโพ มันจะ ดีมันจะเสมอกันแทบทุกตารางนิ้วเลยเพราะว่าเราจะทำแบบนี้ได้ ขึ้นอยู่กับการพรมปุ๋ยแต่งหน้าของเรานะครับสูตรการพรมปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยสูตรสองสูตรทำให้ต้นใหญ่นี่แหละนะครับ นี่แหละสำคัญนะครับหลังจากเราพรมปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะใส่ปุ๋ยรับท้อง รับท้องก็ใส่ช่วงข้าว เริ่มลบเหลี่ยม ต้นเริ่มกลมนะครับลบเหลี่ยมปั๊บใส่ได้เลยเป็นสูตรสิบห้า สามตัว ใส่ในอัตราส่วนสิบกิโลกรัมต่อไร่จบแล้วสูตรปุ๋ยร่มโพนะครับสูตรที่เกินไร่เกินนาง่ายไหม และผมจะสรุปให้นะครับยี่อ่าสิบสี่วัน สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบ กิโลกรัมต่อไร่ ยี่สิบหก วัน ยูเรีย หนึ่ง ส่วนผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สาม ส่วน ใช้ในอัตราส่วน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ แล้วก็รับท้องนะครับ สูตร สิบห้า สาม ตัว สูตรนี้นะครับ ตอนนี้ในสื่อออนไลน์เนี่ยเริ่มเผยแพร่แล้วนะครับ บางคนเนี่ยเป็น เอฟ ซี ผมนะ ผมก็ดีใจด้วยนะครับ ผมบอกเลยว่าผมไม่หวง เอาไปบอกต่อ เอาไปสร้างอาชีพนะครับ เอาไป แนะนำชาวนาด้วยกัน ผมว่ามันเป็นบุญด้วยนะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยชาวนามือใหม่นะครับ ไม่ว่าเขาจะเกษียณงาน หรือกลับมาอยู่บ้านเลี้ยงดูพ่อแม่ อาชีพเกษตรกรรมการปลูกข้าวเนี่ยก็คืออาชีพที่รอรองรับนะครับ พี่น้องเกษตรกรมือใหม่เหล่านี้ แต่การทำนามันก็ไม่ได้ว่ายากอย่างที่คิด และมันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด เราขอแค่ ทราบถึงแนวทางที่มันถูกต้องก็เพียงพอนะครับผมอ่ะสายพันธุ์ข้าวนะครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คือ ซิโต้จ้าแปดนะครับเนี่ยที่ผมให้ดูเนี่ย อ่ะเดี๋ยวนะครับ ต่อมาผมจะแนะนำสูตรปุ๋ยของข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยวัน อย่างเช่นหอมประทุม แปดห้า หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับใช้แบบนี้ทั้งหมดเลยรวมถึงข้าวพันธุ์อื่นๆด้วยที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยวันนะครับเราจะใช้ปุ๋ยห้าสิบกิโลกรัมต่อไร่ในหนึ่งรุ่น สิบสี่วันนะครับรอบแรกเราจะใส่ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบกิโลกรัมต่อไร่ รอบที่สองนะครับเราจะใส่ปุ๋ยยี่สิบหกวันนะครับยี่สิบหกวันใช้สูตรสามต่อหนึ่งยูเรียหนึ่งส่วนผสมกับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนใช้ในอัตราส่วนสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ รอบที่สามนะครับเราจะใส่ตอนอายุสามสิบแปดวัน ใช้ในอัตราส่วนสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ก็คือสูตรสามต่อหนึ่งยูเรียหนึ่งส่วนผสมกับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนและรอบนะครับปุ๋ยพรมเหมือนกัน อย่างที่ท่านเห็นนะครับในแปลงนาผม เห็นไหมข้าวจะค่อนข้างที่จะเสมอนะครับไม่ใช่ว่าเกี่ยว ตรงริมสองรอยเต็มเลยหูยโชว์รวงนะครับตรงริมใครถ่ายผมให้สังเกตเลยนะว่าข้าวริมคะนามันจะดีว่ากว่าข้าวกลางคะนา หลายเปอร์เซ็นต์เลย เวลานะครับเขาโฆษณาเรื่องรวงข้าวรวงอะไรเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาจะถ่ายริมคะนากัน จะไม่ค่อยมีคนเดินเข้าไปถ่ายกลางนาหรอกใช่ครับริมคะนามันสวยมันได้รับแสงแดดเต็มที่อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็น จี ร้อย นะครับอ่ะถึงปุ๋ยพรมแล้วนะ ปุ๋ยพรมนะครับก็ใช้ปุ๋ยสูตรนี้แหละสามต่อหนึ่งพรมนะครับหลังสามสิบแปดวัน และข้าวที่มีอายุการเก็บเกี่ยวเกินหนึ่งร้อยวันเนี่ยก็จะไปใส่ปุ๋ยรับท้องตอนต้นกลมนะครับก็จะอายุประมาณเจ็ดสิบวันเราจะใส่เป็นสูตรสิบห้า สามตัวสิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับผมจะสรุปให้รอบที่หนึ่ง สิบสี่วัน สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ สิบกิโลกรัมต่อไร่ ครั้งที่สอง ยี่สิบหกวัน สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สามส่วนผสมกับยูเรียหนึ่งส่วน ยี่สิบกิโลกรัมเออขออภัยครับสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่รอบที่สาม สามสิบแปดวันนะครับก็ใช้สูตรสามต่อหนึ่งนี่แหละในอัตราส่วนสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับหลังจากนั้นก็พรมปุ๋ยแต่งหน้านะครับดินไม่ดีตรงไหนข้าวแกนตรงไหนพรมไปให้มันเสมอกัน นะครับแล้วก็ใส่รับท้องนะครับสิบห้า สามตัวสิบห้า สิบห้า สิบห้าในอัตราส่วน สิบกิโลกรัมต่อไร่นี่คือนะครับข้อมูลที่ผมอยากจะให้เนี่ยดูนะเนี่ยพี่น้องเกษตรกรเห็นไหม ตอซังบางๆแบบนี้ รู้ไหมครับว่าข้าวพันธุ์อะไรหลายท่านอาจจะเดาไป หอมปทุมหรือเปล่า ข้าวอายุยาวหรือเปล่าแปดห้าหรือเปล่าความเป็นจริงไม่ใช่ครับเป็นข้าวอายุสั้นก็คือไก่ทองคำแปดศูนย์ ไก่ทองคำแปดศูนย์เนี่ย เป็นข้าวอายุสั้นมีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแปดสิบวันเท่านั้นแต่ผมกล้าที่จะหว่านบางนะครับผมกล้าที่จะหว่านบางเพราะผมเสพติดการแตกกอของต้นข้าวข้าวยิ่งแตกกอดีเท่าไหร่นะครับผลผลิตก็จะยิ่งสูงเท่านั้นแสดงว่าดินเราดี ปุ๋ยเราถึงข้าวถึงแตกกอได้ดีเนี่ยดูข้าวไหลนะครับตอข้าวบางๆแบบนี้นะผมจะให้ดูแล้วตรงที่ผมอยู่เนี่ยผมอยู่กลางนานะครับไม่ได้อยู่ริมนาเลยนะผมอยู่ตรงกลางเลยนะครับอ่าแล้วเดินเข้ามาถ่ายเห็นไหมเห็นข้าวไหลไหม นะครับ อ่าเนี่ยผมให้ดูนะครับว่าเป็นแบบไหนเพราะว่าการทำช่องของร่มโพเนี่ยถ้าคนที่ติดตามมานานจะสังเกตเลยครับว่าผมเนี่ยถ่ายแทบทุกขั้นตอนเลยนะรวมถึงตอนเก็บเกี่ยวข้าวผมก็ขึ้นไปถ่ายบนรถเกี่ยวให้ดูเพื่อให้ดูภาพบรรยากาศนะครับว่าด้านบนเนี่ย ข้าวมันเป็นแบบไหนนะครับมันมีแว้งมีอ่ามีเว้าไหมข้าวมันไหลแบบไหนไหลดีไหมพอเก็บเกี่ยวเสร็จไม่พอ ถ่ายบินขายข้าวให้ดูด้วยนะครับทุกอย่างมันต้องชัดเจนเพราะว่าการทำช่องเนี่ยถ้าผมไม่ชัดเจนแล้วผมไปโกหกเนี่ยแล้วคนเอาไปทำตามเนี่ยแล้วทำไม่ได้ผลเนี่ยผมโดนนะครับผมโดน ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมอยากจะให้เห็นว่าผมทำจริงและผมได้จริงนะครับผมนี่ก็นี่คือไก่ทองคำแปดศูนย์นะเนี่ย นะครับถ้าเรามองด้านบนเนี่ยมองไม่ออกหรอกว่าข้าวหนาข้าวบางนะครับจนกว่าเราจะเห็นตอซังข้าวนะครับผม ก็จะประมาณนี้แหละครับผม และผมอยากจะแถมให้สักนิดนึงนะครับ ทุกคำพูดที่ออกจากผมเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างแน่นอน จะสังเกตได้เลยนะครับว่าสูตรปุ๋ยของร่มโพเนี่ย ระหว่างสูตรกระตุ้นรากก็คือสูตรแรกเนี่ยที่ใส่ สามสิบ ศูนย์ ศูนย์ ล้วนๆเนี่ย นะครับ มันจะห่างกับปุ๋ยสูตรที่สองเนี่ย ประมาณ สิบสอง วันเสมอ ทำไมต้องห่าง สิบสอง วันนะครับ เพราะว่าโดยปกติและปุ๋ยเคมีเนี่ย จะมีฤทธิ์นะครับ อยู่ประมาณ สิบ ห้า วัน ร่มโพจะไม่รอให้ข้าวชะงักนะครับ ไม่รอให้ข้าวหยุดโต ผมจะใส่ปุ๋ยต่อเนื่องเลยก็คือ สิบสอง วัน ข้าวก็จะไม่โทรม มันจะกินปุ๋ยและเจริญเติบโตต่อเนื่อง และสังเกตดูทำไมร่มโพใส่ปุ๋ยสูตรสองไวจัง ทั้งๆที่ สมัยก่อนนะครับ เขาใส่กันรอบแรก หนึ่ง เดือน รอบที่สอง สอง เดือน อันนี้คือการใส่ปุ๋ยที่ผมทำนาครั้งแรกนะครับ ได้ความรู้มาจาก ปู่ย่าตายายนี่แหละ เขาจะใส่แบบนี้เลย รอบแรกใส่ หนึ่ง เดือน รอบที่สองใส่ สอง เดือน ก็คือใส่ตอนข้าวออกรวงเลยนั่นแหละนะครับ แล้วผมก็มาพิจารณาดู ผมก็สงสัยว่า เออ ถ้าเราใส่ข้าวแบบเนี้ย มันจะได้ผลเหรอ ถ้าเราใส่ปุ๋ยแบบเนี้ย แล้วใส่ทีนึงเป็นครึ่งลูกครับ ใส่ทีนึง ยี่สิบห้า กิโลกรัมอย่างเนี้ย เราก็ลองพิจารณาลองวิเคราะห์อะไรหลายๆอย่างนะครับ เราก็ลองย้อนมาดูก่อนว่าข้าวเนี่ยมันเจริญเติบโตดีที่สุดช่วงไหนนะครับ ช่วงที่มันต้องการธาตุอาหารเยอะๆเนี่ย หนึ่งเดือน นะครับ ผมสังเกตเลยข้าวหนึ่งเดือนเนี่ย โตดีมาก โตเร็วมาก พอพ้นหนึ่งเดือนไปแล้วเนี่ย มันจะเริ่ม โตช้าลงแล้ว ดังนั้นนะครับ ปุ๋ยควรจะมากองอยู่ช่วงหนึ่งเดือนหรือหนึ่งเดือนกว่าๆเนี่ย ช่วงนี้สำคัญ นะครับ ข้าวจะใช้ปุ๋ยได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนาะ การใส่ปุ๋ย การใช้ปุ๋ยเนี่ย ธาตุอาหารตัวเลขนะครับ ที่อยู่ข้างกระสอบเนี่ยสำคัญนะ มันเป็นแนวทางของเราเลย ผมใช้แนวทางจาก ความสามารถของธาตุอาหารแต่ละตัว อย่างเช่นเลขตัวแรกเนี่ยหมายถึงไนโตรเจน ไนโตรเจนเนี่ยคือกระตุ้นรากนะครับ ตัวที่สองตัวกลางเนี่ยเขาก็เรียงมาให้เราแล้ว ฟอสฟอรัส ลำต้นใหญ่ และตัวสุดท้ายโพแทสเซียมครับ อ่า เรื่องแป้งอย่างเดียวเลย ไม่ได้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตเลย สร้างแป้งล้วนๆนะครับ ตัวสุดท้าย มันก็ทำให้เรา พัฒนาได้ง่ายตรงนี้นะครับ อันนี้คือแนวทางร่มโพนะ ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับผม ที่เห็นในภาพนี้ก็คือไก่ทองคำ แปดเก้านะครับ ไก่ทองคำแปดเก้า รุ่นนี้ผมได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบสาม ถังต่อไร่นะ แสดงว่าสูตรปุ๋ยของผมเนี่ยใช้ได้แทบทุก สายพันธุ์เลย และทุกสภาพดินด้วย การันตีจากพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะครับ ที่เอาไปทำ ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวดินร่วนดินทราย ก็ได้เกินนานะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้มากกว่าผมอีกนะครับ โทรมาส่งข่าวกัน เนาะ โอเคนะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรก็โทรมาได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับ และผมจะบอกเลยว่าตัวแปรสำคัญที่ทำให้เราประหยัดปุ๋ย อย่างข้าวอายุไม่เกินหนึ่งร้อยวันเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลกรัมต่อไร่นะครับที่ผมใส่นะปัจจุบันคือใส่ไม่ถึงลูกนะแต่ผลผลิตข้าวเนี่ยได้เกินนาไปเยอะเลยเพราะว่าตัวนี้แหละครับดินดี การหมักฟางคือตัวเลือกสำคัญของการประหยัดต้นทุนนะครับในฟางข้าวเนี่ยมีธาตุอาหารประเภทโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสสูงซึ่งธาตุอาหารทั้งสองตัวเนี่ยมีความจำเป็นต่อต้นข้าวอย่างมากเลยนะครับและเราจะทำยังไงล่ะถึงจะดึงธาตุอาหารตัวนั้นออกจากฟางข้าวได้นะครับก็คือใช้การย่อยสลายหมักฟางท่านนะครับถ้ายังไม่มีน้ำหมักนะครับลองเอาสูตรร่มโพไปใช้คนที่ติดตามช่องร่มโพชาแนลเท่านั้นนะถึงจะทราบนะครับถึงจะมีโอกาสที่ได้นำน้ำหมักสูตรร่มโพไปใช้ถ้าท่านไปดูใน ที่อื่นน่ะมันไม่มีหรอกนะครับมีที่นี้ที่เดียวและก็ต้องฟังให้ถึงท้ายคลิปด้วยนะครับหนึ่งขวด หนึ่งร้อยบาทส่งฟรีนะครับส่งฟรีหนึ่งร้อยบาทหนึ่งขวดใช้ได้ห้าไร่ท่านจะเอาไปพ่นท่านจะปล่อยไปตามน้ำหรือจะเดินหยดเอาก็ได้นะครับผมจะมีเอกสารเกี่ยวกับวิธีการหมักแนบไปด้วยนะครับสำหรับสูตรน้ำหมักตัวนี้ตัวนี้ผมใช้เองและผมใช้จริงนะผมหมักไว้ใช้จริงแล้วมันเหลือนะครับที่จริงอ่ะถ้ามันเหลือผมก็จะหมักต่อหมักต่อแต่พอดีนะครับมีพี่น้องเนี่ยหลายพื้นที่เลยดินในแปลงนาไม่ดีนะครับก็อยากจะได้แบบร่มโพเพื่อจะได้ประหยัดปุ๋ยในรุ่นต่อไปการประหยัดปุ๋ยเนี่ยหมายความว่าเราจะประหยัดปุ๋ยพรมนะครับถ้าดินดีเนี่ยข้าวมันงามเราอาจจะใส่ปุ๋ยไม่เยอะนะครับผมไม่เยอะปุ๋ยเคมีเนี่ยโอเคนะครับถ้าสนใจก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง สี่ แปด หนึ่ง เจ็ด สาม นะครับแล้วก็สินค้าตัวสุดท้ายผมเลยถ้วยละสิบบาทเท่านั้นส่งทั่วประเทศหลายท่านบอกส่งมาถึงเนี่ยมันไม่เสียก่อนเหรอไม่เสียครับเพราะว่าข้าวหมากเนี่ยเป็นขนมหวานไทยโบราณนะครับที่ต้องผ่านกระบวนการหมักประมาณสองวันถึงรับประทานได้ถ้าเปรียบเสมือนของฝรั่งก็เปรียบเสมือนพวกอ่ายีสต์อ่าเนยนะครับอะไรอะไรชีสพวกนั้นอะที่เกิดจากกระบวนการหมักแต่ถ้าเปรียบกับพวกสินค้าทั่วไปก็นมเปรี้ยวนะครับพวกนี้เลยแต่ข้าวหมากนะครับมันจะมีรสชาติที่แตกต่างออกไปมันจะมีกลิ่นเฉพาะและรสชาตินะครับที่เป็นเอกลักษณ์และที่สำคัญเลยนี่นะครับประโยชน์ของมันมีประโยชน์มากมายเลยนะครับมันช่วยต้านโรคร้ายอย่างเช่นโรคมะเร็งรวมถึงไวรัสต่างๆได้ด้วยนะครับผมในข้าวหมากเนี่ยมีจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายยิ่งร่างกายคนเราเนี่ยมีจุลินทรีย์พวกนี้ เยอะเท่าไหร่นะครับยิ่งดีแต่ทุกครั้งที่เรากินยาฆ่าเชื้อยาปฏิชีวนะเนี่ยมันจะฆ่าจุลินทรีย์พวกนี้ทั้งหมดนะครับเพราะยาพวกนี้มันจะไม่แยกแยะหรอกว่า แบคทีเรียตัวไหนจุลินทรีย์ตัวไหนมันร้ายหรือดีมันฆ่าเหมารวมหมดเลยพอไม่มีจุลินทรีย์พวกนี้ร่างกายเราก็อ่อนแอนะครับผมจะแนะนำเลยนะวิธีการทานนะครับ เอาไปผสมกับนมจืดทานตอนเช้าๆหนึ่งถ้วยนะครับกับข้าวหมากเนี่ยหนึ่งถ้วยแล้วก็เทนมใส่สักครึ่งกล่องคนให้เข้ากันนะครับเย็นๆเลย อร่อยนะครับผมและมีประโยชน์ผมทานมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วผมก็มาทำคลิปโอเค อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะก็สวัสดีครับ